สวัสดียามเช้าค่ะ หน้าห้องอาหารเช้าของครัวภูต้นน้ำนะคะ เห็นคำถามถามว่าภูต้นน้ำตั้งอยู่ที่ไหน ภูต้นน้ำนะคะ ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่สิบ ตำบลน้ำผุด อำเภอละงู จังหวัดสตูลค่ะ ปกตินะคะ โจ้จะออกมาถ่ายอาหารเช้าเร็วกว่านี้ค่ะ แต่วันนี้ออกมาก็เจ็ดโมงครึ่งแล้วนะคะ ลูกค้าก็กำลังตักอาหารแล้วค่ะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายบรรยากาศตรงมุมอื่นเลยนะคะ เข้ามายืนในมุมขนมครกแล้วก็ถ่ายยาวๆค่ะ พอถ่ายยาวๆนะคะ เนื้อหาคลิปก็จะได้แค่นี้ค่ะ ก็เลยสปีดคลิปนะคะ ให้ดูตอนแคะขนมครกค่ะ ขนมครกของเรานะคะ จะเปิดเตาแคะร้อนๆตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าค่ะ แต่อาหารเช้าเนี่ยเราจะให้ลูกค้าตักบุฟเฟ่ตอนเจ็ดโมงครึ่ง เจ็ดโมงเช้านะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอเวลานั้นก็คือเหมาะมากๆ แต่วันนี้นะคะ โจ้ก็ไม่ทันเหมือนกันค่ะ ออกมาเจ็ดโมงครึ่งเนี่ยก็เจอบรรยากาศนี้เลยค่ะ อาหารเช้าของเรานะคะ ก็คือจะให้ตักแบบบุฟเฟ่ค่ะ ถ้าอาหารหมดเนี่ยก็จะมีน้องพนักงานคอยเติมให้ ขนมครกก็เหมือนกันค่ะ หยอดไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดว่าแป้งหมดเนี่ยเราก็จะให้แม่ครัวเนี่ยทำแป้งมาเพิ่มให้เลยค่ะ ครัวภูต้นน้ำของเรานะคะ เปิดให้บริการทุกวันค่ะ ไม่ว่าลูกค้าจะมาล่องแก่งอย่างเดียว มาเข้าพักแล้วก็ทานอาหารไม่ล่องแก่ง หรือมาทานอาหารเช้าอย่างเดียว ทานอาหารเที่ยงอย่างเดียว ทานอาหารเย็นอย่างเดียวก็ได้หมดค่ะ สำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ ก็ทางบ้านฟ้าของภูต้นน้ำล่องแก่งสตูลได้เลยค่ะ